Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เจ๊ก้อยครับ
คะ
ทราบไหมฮะวันนี้ผมพามาที่ไหนตอนนี้
ไม่รู้เลยเนี่ยวันนี้คุณเอ๋จะพาก้อยมาไหนเนี่ยให้ใส่ถุงมืออุ๊ยจ้ะ
โอเค อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราและหมู่เกาะพีพี
โอเค
มาทำกิจกรรมดีๆกันวันนี้นะครับ
อ๋อทำอะไรกันดีคะ
ทำอะไรดีเอ่ย เก็บขยะกันดีไหมฮะ
ทำ เห็นถุงขยะรู้แล้วอ๋อวันนี้เราจะมาเก็บขยะกันโอเค
ใช่ ค่ะ และก็ทราบไหมฮะว่าที่คุณเจเจก้อยยืนอยู่เนี่ย
ฮะ ฮะ
มันคืออะไร
อะไรนี่คือถนนไง
กระโดดสิฮะ
ก็ถนนไงมันทำไมเหรอ
แต่จริงๆมันคือขยะรีไซเคิล
ฮะ
ขยะพลาสติกทราบไหมฮะ
ถนนเนี่ยนะ
ใช่
มันคืออะไรนะ
ขยะพลาสติกครับผม
อ๋อถนนที่ทำมาจากขยะเหรอคะ
ใช่ ที่นี่เป็นโครงการถนนสีเขียวแห่งแรกของประเทศไทยด้วยเจ๊ก้อย
โอ้ อ๋อที่กระบี่ใช่ไหมคะที่หาดนพรัตน์หรือว่าที่อุทยานนี้เลยเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ เป็นที่แรก
อืม
ที่เขาเริ่มโครงการตัวนี้นะครับก็คือมีการเก็บขยะพลาสติกมา
อ๋อ
upcycling จากผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์พลาสติก ผสมกับยางมะตอยแล้วก็มาทำเป็นถนนค่ะ
ออกมาเป็นถนนอุ๊ยดีมากอะจังหวัดกระบี่ดีมาก
ดีไหม และเดี๋ยวเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งเก็บขยะส่วนเนี้ยส่งต่อให้เขาเพื่อที่จะไปทำถนนต่อ
โอเคงั้นเราก็มาทำกิจกรรมดีๆใช่ไหมจากดีวาน่าใช่ไหมคะที่มีบริการให้กับลูกค้า
ใช่ อาใช่
หรือยังไง
อ๋ออีกนิดหนึ่งที่เรามีโครงการตัวนี้เพราะว่าทางโรงแรมเนี่ยได้รับเป็นโรงแรม Green Hotel หรือโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเจ๊ก้อย
อ๋อ อืมก็เลยจะมีกิจกรรมอืม
ก็คือ เราได้รางวัลมาแล้วเนี่ย2ครั้งติดต่อกัน
ค่ะ
ถึงเวลา6ปีทีเดียว
อ๋อ ก็เลยจะมีกิจกรรมเก็บขยะไปวันนี้คุณเอ
เจ๋งไหม <chuckles>
GM นะคะพาลูกค้ามาเก็บขยะกันค่ะเรามาทำสิ่งดีๆเพื่อสิ่งแวดล้อมเนาะเพ่ราะอย่างน้อยขยะก็ทำให้เกิดถนนเส้นนี้ขึ้นมาได้ไม่เนาะมันดีไม่เบานะคะอืม
กิจกรรมดีๆกัน ใช ใช่เป็นระยะทางประมาณ6,000ตารางกิโลเมตรเลย
โอเค
ค่ะ
เราต้องเก็บให้ได้สัก1ตารางกิโลเมตรนะวันนี้
เอา
โอเคไปลุย
สู้ <chuckles> ครับผมเย่
โอเคค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ค่ะคุณเอ๋วันนี้นะคะก้อยต้องขอขอบคุณคุณเอ๋มากจริงๆเลยนะคะแบบว่าคือรู้สึกดีใจมากถึงแม้ว่ามันจะเป็นกิจกรรมเล็กๆมันเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เรารู้สึกดีมากอ่ะคุณเอ๋เนาะ
ครับผม
อืม
ฮะยินดีมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครั้งนี้กับเพจเจเจก้อยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ง่ายๆมากเลยไม่จำเป็นว่าจะต้องมาเก็บตรงนี้เริ่มจากที่ตัวคุณเริ่มจากที่บ้านของคุณ
ค่ะ เริ่มจากเราหยุดทิ้ง
ใช่
ในที่สาธารณะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็มีโอกาสไปที่ไหน
เนาะ ใช่
เราเก็บอย่างวันนี้เจเจก็รู้สึกว่า มันตื้นตันอ่ะมันมีความสุขเนาะพี่คุณเอ๋เนาะ
มีความสุขเนาะโอเคนะครับแล้วถ้าเจอขยะที่ไหนช่วยกันเก็บคนละชิ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคชูเพื่อโลกของเรานะคะช่วยกันเก็บขยะคนละชิ้นค่ะ
ครับผม ได้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ